สาย full team รายงานตัวครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าสัปดาห์นี้แพ็คเขียวมาแล้วผมว่างไว้เลยนะกับเวอร์ชั่นแรกเลยตัวเขียวของเอ็นดริกเจ้าหนูที่มาล่าสุดเลยอะของมาดริดนะครับไม่รู้ว่ายังไงก็เหมือนเดิมนะฝากคนละหนึ่งไลค์ให้หน่อยละกันนะกับแพ็คเขียวครับสาย full team รายงานตัวมาดริดว่ะสัปดาห์ก่อนเจ๊งไปนะสำหรับแพ็คเปิดแพ็คเขียวเนี่ยสัปดาห์นี้มาเอาใหม่หนึ่งเปิดฟรีกับอีกสามร้อยทองขอคนเดียวชุดขาวไปตกสเปนจบจบไปแล้วดูที่แบบผมชอบมากนะเว้ยสไตล์เนี่ยได้หมด Fox in the Box แต่ผมชอบตรงนี้ เอ็นดิกอะคือสองเท้าเว้ย very high อะเอาดูดิสองเท้าก็ได้อยู่นะหวังผลได้ครับ skill แล้วไม่ไม่สนใจผมสนใจแค่สองเท้าเนี่ยน่าเล่นมากที่เหลือก็ได้หมดเขาบอกว่าคนนี้ตัวบัคกลางรุกครับควิชาแต่ก็ไม่รู้นะผมขอเอ็นดิกคนเดียวพอขอคนเดียวพอนะครับเปิดฟรีให้มันจบไปดีกว่ามาขอบคุณไลค์ขอบคุณติดตามด้วยนะกำลังใจดีๆนะครับในการทำคลิปปีนี้ขอสักหนึ่งแสน subscribe นะฝากด้วยนะครับแต่มันมันไม่มีแสงเงี้ยผมไม่ได้ลุ้นเว้ยโอ้โหควิชาว่ะใช่ปะโอ้ฮาเลนเฮ้ยผมเห็นแบบเออไม่คิดว่าจะเป็นฮาเลนนะเห็นฟ้าฟ้านึกว่าควิชาโอ้โหมาคนแรกก็เปิดฮาเลนว่ะแต่ไม่ boost เอานะฮาเลนมาท่านี้ด้วยโอ้เปิดฮาเลนเลยว่ะดวงก็เอาเกินเปิดฟรีผมเฮ้ยเปิดฟรีผมดวงดีจัดอะเฮ้ยมาคนแรกเลยนะมี skill one touch pass เพิ่มมาให้นะแต่ขอเอ็นดิกว่ะอยากได้อ่ะอย่าบอกว่าหนีมาทำ full มาดริดก็ยังเจ๊งนะมาคือสาย full team ทีมไหนมันจะเจ๊งทุกครั้งไม่ได้นะเว้ยแสงสวยมาจัดเต็มมากต่างกับฮาเล่นเหมือนเมื่อกี้เลยต่างกันจัดเฮ้ยแต่ไม่ใช่ละไม่ขาวละดูดิกาเลโน่ดูแสงที่มันต่างกันดิทุกคนกับตัวที่ออกอ่ะมันคนละเรื่องกันเลยนะเว้ยฮาเลนนี่คือขาวจั๊วได้ฮาเลนและนี่คือเมื่อกี้มาครบเลยนะครับและกาเลโน่ของปอโต้ตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยภาคก่อนตัวก่อนๆมันยังเล่นปีกอยู่เลยอะกาเลโน่เนี่ยแต่ก็เล่นได้นะโอ้โหเฮ้ยคือวัดอะไรไม่ได้เลยนะเว้ยกับไอ้สี่สนามเนี่ยแพ็คเขียวเนี่ยจับจุดไม่ถูกเลยเดี๋ยวเจ๊งเดี๋ยวอะไรเนี่ยแต่โชคดีที่ห้าดาวหมดนะครับเหลืออีกสองครั้งเอ็นดิกผมจะสมหวังไหมสาย full team รายงานตัวเนี่ยมาขอเถอะอ่านี่นี่ถือว่าไม่ค่อยสวยนะมีจะพุพุขึ้นมานะดูจะได้ตัวไหนโอ้โหไม่ขาวเลยว่ะเจ๊งแล้วอ่ะโอ้โหมาดูเอเก้โดนี่เฮ้ยโอ้โหหน้าการ์ตูนเหรอโนนี่ใช่ไหมโนนี่มาดูเอเก้ โนนี่ โอ้โหหน้าการ์ตูนพี่โคนามิ พฤหัสหน้าอัปเดตด้วยนะครับนะผมเห็นแล้วแฟนๆเชลซีก็นะ อัปเดตเถอะไหนๆก็อัปเดตบ่อยอยู่นะครับเรื่องอัปเดตหน้าอัปเดตอะไรเงี้ยอัพบ่อยอยู่นะครับ โอ้โห แต่เดี๋ยวนะสาย full team รายงานตัวมาดริด คือ คือจะไม่มาใช่ไหม คือจะเอาให้เจ๊งให้ได้ใช่ไหมทำ full ไหนมันจะไม่มา full นั้นเนี่ยมา อย่าไปอยู่ที่ไอดีคนอื่นเลยมาไอดีผมบ้างมีแต่บอลลูนนะกับข้างในสีเขียวไม่มีพลุ อ่ะ ขอลุ้นขาวก่อน เฮ้ย โอ้โหไม่ใช่แล้วฟ้ามาควิช่ามาจริง โอ้โหแล้วเอ็นดิกผมไปไหนวะผมถามก่อน เอ็นดิกผมไปไหนเนี่ย เวอร์จัดอะตอนเนี้ยเวอร์จัดอะ สาย full team รายงานตัวตอนนี้คือเวอร์จัดจัดครับ ไม่รู้จะเวอร์ยังไงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ทำทีมไหนคือเจ๊งทุกทีมนะเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าครับแก้มือดูกันว่าจะ full ไหนไปแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเจอกันครับ